ยินดีด้วยกับน้องเบียร์นะครับผมออกรถคนเดียวเลยนะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ Jazz GE ขอให้น้องเบียร์โชคดีมีชัยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะครับ วัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวสุดยอดสุดยอดยินดีด้วยครับน้องเบียร์เฮงเฮงรวยรวยน้องโคตรสวยเลยนะครับ หล่อหล่อเลย Jazz GE ออกคนเดียวนะครับน้องเบียร์ออกคนเดียวเลย ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผมขอให้น้องเบียร์การงานนะครับรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงหมันหมันโชคดีมีชัย โอเคยินดีด้วยยินดีด้วยน้องเบียร์มาออกรถคนเดียวเลยนะครับออกรถคนเดียวเลยมาคนเดียวดูคนเดียวเชื่อมั่นในกู๊ดคาร์รถซิ่งก็ยินดีด้วยนะครับน้องๆ ได้รถสวยๆไปใช้งานแน่นอนครับ ก็ฝากด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมช่อง YouTube นะครับกู๊ดคาร์รถซิ่ง แล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะผมมีรถซิ่งรถแต่งรถบ้านสวยๆแบบเนี้ย ให้ลูกค้าได้เลือกสรร เพียบนะครับแล้วก็ มีรถสปอร์ตนะครับมี สามห้าศูนย์ Z สามเจ็ดศูนย์ Z ใครต้องการซื้อขายก็ทักมาได้เลยนะครับพวกนี้ผมซื้อนะครับซื้อซื้อ นี่นี่นี่สามห้านะครับเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็มีขายไปนะผมแล้วก็พวก Toyota แปดหกนะครับ แล้วก็ บี อาร์ แซด อะไรพวกนี้ผมเป็นรถสปอร์ตทรงนี้นะครับส่งมาได้ครับผมรถสวยๆ ผมสู้ราคาครับผมนี่เลยตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า เคียอสซื้อเองนะครับซื้อเองโดยตรงไม่ผ่านใครนะครับได้ราคาสูงที่สุดแน่นอนลูกค้า Honda Freed คันนี้นะครับยังไม่ได้ลงขายนะครับ ได้ลงขายก็เพิ่ง ล้างชงเสร็จนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นฟีดแอร์หลังนะครับแต่งให้สวยๆแบบนี้นะผมมีสกงสเกิร์ตรอบคัน ห้าหกเก้าสอบถามได้เดี๋ยวผมให้ดูป้ายทะเบียนแป๊บนึง อันนี้เป็นอะไรเอ่อ สองไก่นะครับ เลขสีเจ็ดห้าแปดเก้านะครับอ่าราคาห้าหกเก้านะครับเป็นฟีดแอร์หลังสีเทานะครับมีสกงสเกิร์ตรอบคันนะผม เหมือนเดิมครับผมรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่เคยติดแก๊สถอดออกแน่นอนนะผม ลูกค้าก็สบายใจได้นะครับ นี่ก็ เอ่อมาด้าสามนะครับสีเหลืองก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับคันนี้ เปิดอยู่สองห้าเก้านะครับใครชอบก็ กิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะครับผม สวยๆแล้วผมเป็นตัวซันรูฟนะครับตัวท็อปสุดนะครับผมของตรงแต่งเทียบ นี่ก็ฟีดนะครับนี่ก็ ฟีดอีกคันหนึ่งแอร์หลังนะครับมือเดียวป้ายแดง นี่ก็ฟีดนะครับสี่เก้าเก้านี่สีขาวนะครับ ค้าก็ทักมาแล้วก็มีฟีดไฮบริดนะครับตัวนี้ห้าสองเก้าแต่งไฮบริดเต็มนะครับยังไม่ได้ ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับผมอ่าครับลูกค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดนะครับผม อันนี้ไฮบริดแต่งเต็มนะครับแต่งไฮบริดเต็มสวยมากนะครับตัวจริงบอกเลย ทะเบียนเก้า ไก่คอสี่เก้าสองศูนย์นะครับ แต่งไฮบริดเต็ม นี่ให้ดู โทรเข้ามาได้โทรเข้ามาสอบถามได้โทรมาสอบถามได้เลยครับผม ยินดียินดีคนดู ไฟนงไฟหน้านะครับเป็นไฮบริดนะครับผมไฟ เอ่อ ตัดหมอกเป็นลูกแก้วนะครับ ตัวนี้หายากครับ หายากหายากไปลูกแก้วครับแพงด้วยนะครับผมหายากด้วยแพงด้วยนะครับตัวนี้ ไฟ สวยกิ๊บเลยครับคันนี้บอกเลยแล้วก็มีคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฟีดแอร์หลังสามจอนะครับตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับผมสีเทาด้วยหายากนะครับ ทะเบียนสามไก่เรือนะครับสามศูนย์ห้าศูนย์ครับนี่ก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปลงนะผมรายละเอียดยังไม่มี ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม ว่ารถเพิ่งล้างเสร็จครับเพิ่งล้างเสร็จพอดีช่วงเมื่อกี้ยังติด ฝนตกทุกวันนะครับ ก็ล้างภายในภายในแล้วมันไม่แห้งนะครับก็เลยไม่ได้ให้เขาล้างนี่เพิ่งจะเสร็จมานะครับผมก็รายลงรายละเอียดก็โทรมาสอบถามกันนะครับแอร์หลังสามจอนะครับตัวนี้ หายากนะครับหายากและสีเทาด้วยนะครับ สีเทาสีเทาแอร์หลัง นี่สวยๆเลยครับผม เพียบนะครับนี่หรือว่าใครมีเต่า เปิดประตูประทุนนะครับมีรถสปอร์ตต้องการขายโทรหาผมทันที ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้านะครับ หรือว่า add มาที่ ไอ ดี aoddet นะครับยินดี รับซื้อรับขายก็ยินดีด้วยกับน้องเบียร์นะครับผมยินดีด้วยกับน้องเบียร์นะครับ วัยรุ่นสร้างตัวอีกหนึ่งคนนะผมคนจริงนะครับมาดูคนเดียวจัดไฟแนนซ์คนเดียว ดำเนินการเรื่องคนเดียว ชัดเจน แน่นอนขอให้น้องเบียร์มีความสุขกับการใช้รถนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งขอให้น้องเบียร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานก้าวหน้ามั่นคงเฮงเฮงรวยรวยยินดีด้วยกับน้องเบียร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ